คน คนเบิ่งเอา
ช่วยกันนะ
เอา เอา โอ้ย น่ากินเลยว่ะ นี่เจ้าก็เฮ็ดเป็นวะ ข้อยสิพาเจ้าไปทอดปลาขายเนี่ย เอาบ่นี่
บ่เอาดอก
ฮะ หรือสิขายข้าวอย่างเดียว ปลา โอ้โห สุดยอดเลยว่ะ ปลา
ปลาโลกว่านี่ตัว
นี่น่ะ ปลาโล 2 ขีดเนาะ
เอาแล้วกะ
โอ้ย ว่าคุณนั่น โอ้โห วาย คุณน่ะ บ่อยากกินก็ลองเบิ่งเท่าไหร่ผู้เจ้า น้องนี่บ่ เอา บาดนี้ คุณน่ะ ยกโป้ ยกโป้ เลี้ยงฉลอง น้องนุ่งมาหา คุณน่ะ บ่แม่นถูกหวยเด้อ มื้ออื่นถืก มื้ออื่นนี่ถูกหวยเด้อ มื้ออื่น <laughs> มื้อนี้ฉลองน้องนุ่งมาหา มื้ออื่นถูกหวย เมียพี่ละสิถูก ซ่อมเบิ่งหน้าแล้ว หน้าเตยๆ จังได๋บุนี่ เมียก็ได้ เออ โอ้ สุดยอดเนาะ โอ้โห คุณน่ะ
ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้ง
อันนี้คือไอ้ ซาไก่เนาะ อันนี้ก็คือก้อยกุ้ง อันนี้ก็คือปลาทอดยายหนุ่ย เออ ปลาทอดยายหนุ่ย มานี่ก็ โอเค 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 แค่นี้ละ จับ จบข่าว